สวัสดีครับสวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องนะครับเนาะหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะก็มาพบกันกับในสูตรสามตัวนะฮะในงวดที่แล้วนะฮะก็มีสูตรที่ตัดเข้าอยู่เนาะนะฮะก็จะเป็นในที่ในสูตรนี้เลยนะฮะสูตรอ่าในสูตรสองแปดสี่นะครับอืมนี่ อ่ะถ้าได้เข้าแล้วในสูตรนี้นี่เข้าต่อเนื่องนะครับเนาะก็เหมือนเดิมนะฮะมาตามในทั้งสามสูตรกันเลยนะครับเนาะอ่ะก็นะครับมาดูในสูตรนะครับสองแปดสี่กันก่อนนะสูตรที่งวดที่แล้วเข้าผลที่งวดที่แล้วนะฮะออกไปก็เป็นที่ในแปด ห้าแล้วก็หนึ่งหนึ่งนะก็ ก็ถือว่านะครับเนี่ยห้าหนึ่งนะมันหลักร้อยหลักสิบมาอยู่เนาะในในสูตรนี้นะครับอ่ะแต่ถ้าไหนนำไปตัดนี่ก็นั่นแหละมาห้าแปดแปดห้านะก็มาในที่ในล่างนะครับเนาะอ่ะมาดูในล่าสุดแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับในที่ในหลักร้อยหลักสิบนะจะเป็นในเลขไหนนะครับเนาะ สี่ตัวออกไปที่ในแปดห้า หนึ่งหนึ่งอืมนะครั้งก่อนศูนย์ห้ารอบนี้แปดห้านะครับถัดไปจะมีห้าอีกหรือเปล่านะนี่หลังๆนี่มัน มาเหมือนกันเลยเนาะนะครับเนาะอืม มาดูในล่าสุดนะฮะสำหรับในสูตรนี้นะฮะสูตรสองแปดสี่ในหลักร้อยนะครับก็จะเป็นในที่ในเจ็ดกับแปด หลักสิบนะฮะก็จะเป็นในที่ในห้ากับหก แล้วก็หลักหน่วยก็จะเป็นในที่ในเจ็ดกับแปดนะเจ็ดกับแปดอีกแล้วเนาะ อืม งวดที่แล้วหลักร้อยนะมา หลักสิบก็มาแต่หลักหน่วยนี่ มัน ไม่มาเนาะเออนะแต่มันก็หลังๆนี้ก็เลขเด่นตรงนี้เข้าบ่อยนะในหลักร้อยนะครับ เน้นไว้แล้วกันนะสองตัวมาหนึ่งตัวมาดูในล่าสุดนะฮะสำหรับใน สูตรนี้นะครับจับคู่นะฮะ จับสามตัวนะครับสองแปดสี่นะครับก็จะเป็นในที่ในเจ็ด เจ็ด ห้าเจ็ด เจ็ดห้าแปด เจ็ด หกเจ็ดเจ็ดหกแปด แปดห้าเจ็ดแปดห้าแปด แปดหกเจ็ด แปดหกแปดนะครับ อ่ะนะฮะนั่นแหละนะและนี่ก็จะเป็นในสูตรสองแปดสี่นะครับนะแปดห้ามาเลขเดิมแล้วนะนะครับอย่าลืมนำไปตัดแล้วกันนะฮะอาจจะเป็นในที่ในเจ็ด หกหรือเจ็ดห้าหรือแปดเจ็ดหรือแปดหกนะหรือเจ็ดหก นะครับก็อย่าลืมนำไปตัดแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรสองแปดสี่ถ้าได้เข้าแล้วเนี่ยมันเข้าต่อเนื่องนะครับเนาะอ่ะต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรนะฮะ สี่เจ็ดสาม ในสูตรนี้นี่ลงช่วงแรกๆเข้านะเออหลังๆนี่อ่ะนะครับก็ยังนิ่งอยู่นะแต่ในก็ยังมีในเลขเด่นอยู่นะครับเนาะ งวดที่แล้วยังมีในเลขเด่นอยู่แปดห้า หนึ่งหนึ่งอ่ะ แต่แปดมันไปในที่ในล่างนะครับ สูตรสี่เจ็ดสามช่วงนี้ ผลที่ออกนะฮะก็จะไปในที่ แปดห้า มีแปดมีแปด อ่ะโอเคนะครับสำหรับในล่าสุดสำหรับในสูตรนี้นะฮะสูตรสี่เจ็ดสามนะครับในหลักร้อยนะก็จะเป็นนะครับในที่ เก้ากับศูนย์ หลักสิบก็จะเป็นในที่ในเก้ากับศูนย์ หลักหน่วยก็จะเป็นในที่ในแปดและก็เก้านะครับ จับสามตัวนะฮะสำหรับในที่ในสูตรนี้ ก็จะเป็นนะครับในที่ใน เก้า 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 แปด เก้า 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 ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปดนะครับแล้วก็จะไปในที่ในศูนย์ ศูนย์ เก้านะฮะ อ่ะอย่าลืมนำไปตัดสองตัวด้วยนะครับสำหรับในที่ในสูตรนี้นะฮะ สูตรสี่เจ็ดสามนะฮะอืม อ่ะก็ขอให้โชคดีกับในสูตรนี้แล้วกันนะครับต่อไปก็จะเป็นในที่ในสูตรสุดท้ายนะฮะก็จะเป็นในที่ในสูตรหนึ่งเก้าสอง สูตรนี้หลักสิบเข้าเนาะ อ่าสูตรนี้หลักสิบเข้านะฮะ แต่ก็ยังตัดไม่เข้านะ แปดห้า หนึ่งหนึ่ง สถิตินะครับสำหรับในสูตรนี้ แปด ห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคนะฮะก็ในสูตรนี้ ตำแหน่งนี้เข้าอันนี้ก็มาหนึ่งส่วนนี้ก็มาแปดนะในหลักหน่วยนี่ก็เริ่มมาแล้วเนาะหลักหน่วยหลักสิบนะฮะ ส่วนในงวดล่าสุดนะครับสำหรับในสูตรนี้ ก็จะเป็นนะครับในที่ในศูนย์กับหนึ่งในหลักร้อย หลักสิบเก้ากับศูนย์ หลักหน่วยเก้าและก็ศูนย์นะครับ หนึ่งเก้าสองอ่ะสำหรับในจับ สามตัวนะครับ ก็จะเป็นในที่ในศูนย์ ศูนย์ เก้าเก้าศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 เก้า แล้วก็ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ เออนะ แต่งวดที่แล้วมันเบิ้ลนะงวดนี้อาจจะเป็นศูนย์ ศูนย์หรือเปล่านะครับ หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า แล้วก็หนึ่งร้อยนะครับ อ่ะสำหรับในสูตรหนึ่งเก้าสองสูตรนี้นะฮะ ก็ขอให้ถูกนะครับขอให้โชคดีแล้วกันอย่าลืมนำไปตัดด้วย นะครับถ้าจับดูทั้งสามสูตรเลยนะครับนำมาเปรียบเทียบกัน ในสูตรในแต่ละสูตรนำมาเปรียบเทียบกันตำแหน่งไหนที่มาเลขเด่นเยอะๆนะครับถ้าจะเน้นๆเลยก็คือในที่ในสูตรนี้ นะครับหลักร้อยนะมักมาเลขเด่นก็คือเน้นเจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปดอ่ะอันนี้ครั้งก่อนหลุดนะ มันไม่น่าจะหลุดอีก ก็แสดงว่างวดนี้นะครับ เน้นเลขเด่นเลขวิ่งนะแปดเนาะอืม แปดนะครับเน้นแปด แล้วเก้ามันจะมาไหมนะครับ ชนกันถ้าย้อนไปถ้าชนกันทั้งสามสูตรเลยอันนี้ชนเก้านะครับทั้งสามสูตร อ่ะหนึ่ง สองชนสามสูตรไม่เข้า อืมย้อนไปก่อนหน้านี้ก็ไม่มีนะครับ แล้วก็ในสูตรนี้ ศูนย์ชนกันในที่ในสามสูตรเลยนะ อืม หรือเอาจะ ที่แน่ๆนั่นแหละนะครับเน้นวิ่งแปดนะตามสูตรนี้เลยนะครับ แล้วก็สูตรนี้ถ้าได้เข้าเลยก็ก็ก็เข้าต่อเนื่องนะครับ ถ้าได้เข้าแล้วเข้าต่อเนื่องเด้อนะครับในสูตรนี้เนี่ย ในช่วงในที่ในก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าได้เข้าเนี่ยเข้าต่อเนื่องยาวเลยนะฮะก็ล่าสุดก็หวังว่าจะเข้าอีกแล้วกันนะในสูตรสองแปดสี่ในสูตรนี้นะครับ อ่ะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ